เตาเผาถ่านกลองเพลนะครับ
ไม่ใช่ทางที่สอง
ทดลองเผาครั้งที่
คนจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ทางมันมีทางเดียว
17 นะครับ
คือการเจริญสติ
ตามแผนก็ว่าจะเผาวันเสาร์แล้วครับ แต่ว่า เขาบอกว่า
เวลาที่ไม่มีกำลังจะรู้กายรู้ใจก็ทำความสงบ
พายุจะเข้า ถ้าพายุเข้าเนี่ยก็จะเป็นปัญหา
จิตใจสงบจิตใจตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูแล้วก็คอยดูกายคอยดูใจบ่อย
ก็เลยอบแล้วก็เผาวันนี้นะครับ พายุน่าจะเข้าวัน พรุ่งนี้
ๆงานที่เราทำมีสอง
เป็น
สมถะ
หั่นไม้ไผ่ผ่าสี่นะครับ อันนี้เป็นการผ่าสี่เป็นครั้งแรกนะครับ
ใจ
แล้วก็เป็นการเผาเกลือ
ตั้งมั่น
ไผ่ครั้งที่สองนะครับเป็นงานของนิสิต
ใจมีเรี่ยวมีแรง ตั้งมั่นออกมาเป็นคนดู
เผาเกลือไผ่ครั้งที่สอง
ไม่ใช่เป็นคนทำ
ผ่าสี่แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ปรับเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ก็คือ
ใจของเรามันเป็นแค่คนทำมันไม่ใช่
วางแผ่นสแตนเลสรองพื้น
ทำโน้นทำนี้
แล้วก็ทำเป็นเสาสแตนเลสขึ้นมา อย่างที่เห็นในรูปในกลุ่มไลน์นะครับ
ในจิตเราทำกรรมตลอดเวลารู้สึกไหม
สมมติฐานคืออยากจะให้มันนำความร้อนลงข้างล่างนะครับ แต่เท่าที่สังเกต
ขึ้นเมื่อไหร่มีเจตนาเมื่อไหร่ก็ทำกรรมเมื่อนั้น
นะครับ ไม่ได้ให้ความ
ก็เกิดการทำดี
แตกต่างมากนักนะครับไม่ได้ให้ความแตกต่างมากนัก
ทำชั่ว จงใจจะปฏิบัติก็เกิดการทำกรรมดี
ไม่ได้ให้ความแตกต่างมากนัก สังเกตไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวไปเทียบอีกทีก็อาจจะเห็นนะครับ
ใจเราจะกลายเป็นผู้รู้ผู้ดู
จุดติดเท่าเดิมนะครับ อุณหภูมิควัน 80 องศา
ใจเราก็สามารถเป็นผู้รู้ผู้ดูสภาวะได้ ก็บรรลุมรรค
กะว่าจะเผา
การที่มีใจตั้งมั่น
ขึ้นไปถึงอุณหภูมิเฉลี่ยสัก
เห็นกายตามความเป็นจริงเห็นจิตใจตามความเป็นจริง
850 นะครับ แต่ว่า ไม่แต่ว่าบ่อยจัง อีกอันนึงที่เราจะปรับเพิ่มก็คือว่าตอนช่วง
ในตรงศัพท์จริงๆก็ใช้คำว่าทำวิปัสสนา
ที่จะเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยผมจะลองเปิดแก๊ส
ในสติปัฏฐานเนี่ยมีสมถะเจือปน
ใส่เข้าไปตรงช่องรับความร้อนดูนะครับว่ามันจะสามารถอัพอุณหภูมิขึ้นได้จาก
บางอย่าง
การส่งพลังงานจากภายนอกเข้าไปหรือไม่นะครับ
การพิจารณา ร่างกายเป็นศพ
แต่ตอนนี้ก็คือ
การพิจารณาอาหารเป็นปฏิกูล
เราหลี ให้เล็กให้กระบวนการดำเนินไปนี่คือช่องหลีนะครับ เห็นไหมครับช่องหลีบางๆไม่ถึงเซนนะครับแต่ยาว ตลอดเส้นผ่าศูนย์กลาง
จิตที่ไปรู้ความว่าง
หลี
เป็นจิตที่ไปรู้ความไม่มีอะไร
ให้กระบวนการรันไป
ทำสมถะได้
อุณหภูมิควันก็อยู่ที่ขึ้นตอนนี้ขึ้นมา 89 นะครับ เริ่มเก็บตอน 80
งั้นสติปัฏฐานก็มีทั้งสมถะทั้งวิปัสสนา
ก็ ไปจนควัน จนควันใสว่างั้นเถอะ
สติปัฏฐานจะทำสมถะอย่างเดียว
ถึงจะ ค่อยๆเปิด
อารมณ์บางอย่าง
ไม่สิ
ในสติปัฏฐาน
จนหยุดเก็บน้ำส้มควันไม้แล้วก็จะค่อยๆเปิดช่องหลีให้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
แต่ในความเป็นจริงนะไม่ว่า
อุณหภูมิเพิ่มไปเรื่อยๆ จนควันใสก็จะเริ่มทำกระบวนการที่ผมว่าเนี่ย
ให้แม่น
อัดแก๊สเข้าไปจาก
กระบวนการทำงานของจิต
ช่องรับความร้อนดูซิว่ามันจะเพิ่ม อุณหภูมิได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ชนิดเอามาทำสมถะได้
จำเป็นต้องต่อปล่องอีกหรือไม่นะครับโดยเป้าหมายที่ 850 สนใจก็ติดตามกันแล้วกันนะครับ
ท้องพองยุบ
สวัสดีครับ
เพ่ง เห็นรูป